สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisorn Family นะครับ ตอนนี้เป็นวันบุญกฐินนะครับ ที่สำนักสงฆ์ญาณวรารามนะครับ บ้านโพนยางคำนะครับ ในช่วงเช้าก็จะใส่บาตรกันที่วัดนะครับ จะใส่บาตรกันที่วัดนะครับ นี่นะครับบรรยากาศในวัดนะครับผม ตอนนี้ก็มีแขกมาร่วมงานเยอะนะครับนะก็นี่นะครับ มีจุดคัดกรองนะครับ ตรวจวัดอุณหภูมินะครับ เดี๋ยวแอดก็จะไปเข้าจุดตรวจเหมือนกันนะครับ เข้าจุดตรวจครับ ก็ในช่วงเช้านะครับ ปกติพระท่านจะบิณฑบาตนะครับ รอบหมู่บ้านอ่าเจ็ดโมงเช้านะครับเจ็ดโมงเช้าพระท่านจะเดินบิณฑบาตนะครับอ่าเมื่อวานนี้แอดก็อ่าเห็นอยู่นะครับ เมื่อวานนี้พระท่านก็บิณฑบาตอ่าหกรูปนะครับนะวันก่อนแอดก็ใส่วันที่เป็นวันพระตรงกับวันศุกร์พอดีนะครับแอดใส่บาตรอยู่ทุกวันพระจะไม่ค่อยขาดนะครับ วันนี้อ่าวันบุญกฐินนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันพิเศษที่แอดตั้งใจที่จะมาอ่าใส่บาตรนะครับ ก็เดี๋ยวรอพิธีการนะครับ วันนี้ท่านไม่ได้ไปบิณฑบาตเพราะว่าวันนี้มีบุญที่วัดก็จะใส่กันที่วัดนะครับ ตอนนี้แม่ออกก็มากันหลายคันนะครับรถแล้วก็มีวันนี้เหมือนมีนางรำกำลังซ้อมซ้อมฟ้อนรำกันอยู่นะครับ อยู่บริเวณนู่นนะฮะหน้าศาลาหลังเก่าของพระอาจารย์นะครับ ผม ตอนนี้นางรำก็กำลังรำอยู่นะครับนะนู่นนะฮะแม่แม่นางรำกำลังรำอยู่นะครับ น่าจะมีการรำถวายด้วยนะครับผมนะก็รอดูบรรยากาศในงานนะครับนะ บรรยากาศที่วัดนะครับ บรรยากาศที่วัด ในระหว่างนี้นะครับ ก่อนที่จะใส่บาตรนะครับ เดี๋ยวแอดจะไป เอาต้นกฐินมาเตรียมไว้เลยเนาะมาร่วมในงานนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว คนผ่าน มาเยอะนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในลำบากนะครับ เดี๋ยวเอาต้นกฐินมารอไว้นะครับผม เดี๋ยวชมภาพบรรยากาศนะครับ ตอนนี้นะครับ
มาตั้งไว้แล้วครับผมมีคนอยู่อันนี้ คนอยู่อันนี้
นี่ก็คือต้นกฐินที่เรานำมาร่วมนะครับ แล้วก็ผ้าไตรนะครับ เดี๋ยวแอดก็จะเอาเข้าไป ข้างในนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปไว้ข้างใน
อ่ามาแต่เช้า รอ แต่รอแต่ปานนี้ยังจะมาเหรอเนาะ
ยายหมอนจะมาฮอด อืมได้เพ่งผ้าอยู่พอแห้ง
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ